สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอสบอสโจ เอฟ ซี กีฬาอุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้ครับมาฮอดจอดถึงแล้วครับผมที่นะครับลานที่จะทำการแสดงแรงนี้นะครับ ของในคอนเสิร์ตของเถ้าแก่น้อยนะครับเถ้าแก่น้อยชวนมาม่วนซิ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับ อุดรธานีตอนนี้อยู่ที่หน้านะครับ หน้าห้างตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์ครับพี่น้องนะครับ ทางหนุ่มสอก็ได้มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ เสียงอาจจะมันเสียงซาวเสียงเพลงทดลองเสียงนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศด้านในนะครับ มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับผมนี่ครับบรรยากาศนะครับ ทางเข้านะครับ อยู่ถนนเส้นอันนี้จะมุ่งหน้าเข้าสู่อุดรนะครับ อุดรธานีนะครับ มุ่งหน้าเข้าอุดรธานีที่นี่นะครับ ส่วนมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกสวนไปเนี่ยจะเป็นหนองบัวลำพูครับ อยู่เส้นที่เลี่ยงเมืองออกจากอุดรธานีห่างอุดรธานีหกกิโลเมตรครับ จะไปหนองบัวลำพูนะครับ นี่มาถึงแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในเนี่ยครับป้ายป้ายงานเต็มเมืองอุดรเลยครับพี่น้องครับตั้งยี่ศูนย์เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศด้านในนะครับผมเดี๋ยวตามมาแล้วพี่น้องครับ ครับบรรยากาศนี่ครับที่หน้าศูนย์นะครับ ศูนย์หรือว่าห้างสรรพสินค้า ศูนย์สินค้านะครับ ตั้งนี่ศูนย์ซูเปอร์สโตร์ครับ อุดรธานีอ่ะจะพาไปเบิ่งบรรยากาศเวทีแสดงนะครับ เป็นเวทีนะครับ แสดงเป็นลานกลางแจ้งนะครับ ที่บ่คือตอนอยู่โคราช งานแรกที่โคราชนะครับ ทางหนุ่มซอยเองก็ได้ไปมื้อนั้นก็อยู่โคราชสิเป็นอยู่ในห้างครับ เป็นบรรยากาศปิด อืมอันนี้งานเปิดเอาดอครับ ผู้คนน่าจะหลายอยู่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเพิ่งมาฮอดครับ
สวัสดีครับ
เมื่อคืนนี่เขาเพื่อนเจ้าอยู่เจ้าตายอยู่บ้านบ่ายบ้านนั้นบ้านนั้นก็ไป
ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมเจอตัวเป็นแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตัวเป็นแล้วชื่ออะไรเนาะเนี่ยนะ
เออเจโอวัตเนี่ยเนาะ
ผมอ่าสอนหนุ่มทะเบียน
เออสอน
อ่าอ่าแล้ว
เจ๊
นุ่มทะเบียนไหม
ผมกดให้อยู่ผมคนหนึ่ง
ติดตามไปจับสอนนุ่มทะเบียน
ผมผมชื่อชัยวัฒน์นะชัยวัฒน์แสงชัยนะ
เจ้าลบเจ้าคนบ้านไหนฮะ
ผมกาฬสินธุ์กมาใสครับผม
กาฬสินธุ์ป่ะ
กาฬสินธุ์ก็มีอะไรนะอะไรนะสาวกาฬสินธุ์ไง
ครับ อ่าสาวกาฬสินธุ์
เออสาวกาฬสินธุ์กันแล้วไง
กาฬสินธุ์ก็ใช่ไหมครับผม
ครับครับ
เป็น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 ญาติกันใช่ไหมครับ
ติดตามไป
ครับ
ติดตามประจำไม่ดอกไป
ก็ พวกไอ้ไอ้
เจวัดเจโอทัว
ไอ้เจ๊หมู
เจ๊หมูก็อยู่อุดรเจ๊
ก็ อยู่อุดรนะครับ
ผมผมติดตามเจ๊หมู
ครับ
จากที่หมูก็มาอยู่
เมื่อคืนกัน
โอ้ดี
เมื่อคืนตามติดนี่ล่ะไปงานนั่นกฐิน
ไปทั้งสองหม่องพร้อมขึ้น
สองหม่องครับ
ดีที่เห็นอยู่ผมเห็นอยู่
ครับ
ผมเห็นท่านอยู่
ผม ผมผมเอาทำเป็น
ใช่ใช่ใช่
ไลฟ์ไลฟ์พาไปถึงหน้างานแล้วก็ลงไลฟ์มัน
เออ เออเบื้องเบื้องไล่เจ้ามาขึ้น
อ่ากระจังเอาคลิปเอา
ยินดีรู้จักนะครับเห็นตัวเป็นเลยโอ้รอกันเลยรอ
อ่าอ่าครับ
สอน
กันได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นุ่มทะเบียนรูปรอ
รอเออรอดีเลย
บ่ได้นอน สี่ห้าคืนต่อ
ไม่ได้ตามลูกสาวไปไหมครับเนี่ย
โอ้บ่ได้นอน
ตามลูกสาวเพราะว่า
บ่ได้หลับได้นอนบ่ได้ขับรถให้ป่ะน่ะ
ถ้า ครับเองครับเพราะว่าไอ้
อ่า
เดี๋ยวพอตามไปก็กลับกลับกาฬสินธุ์ใช่ไหมครับเนี่ยจะตามมาต่ออีก
กับว่าจะตามไปหนองบัวเพราะว่าหนองหนองบัวลำพูได้มั้ยนี่
ตามชุมแพ นะตามชุมแพนะ
เออมาแล้วอยู่บ้านกุฎจีหนองบัวลำพู
ก็ลำบัวลำพูอยู่พรุ่งนี้
ถ้า
ชุมแพโก
นากลาง
ชุมแพน่ะ
โกเอียด
ชุมแพอาจจะไม่ได้เพราะว่าวันจันทร์ต้องไปทำงาน
อำเภอนากลาง
อ่า
อ๋อเดี๋ยวแสดงว่าคุณจะจะกลับมาอุดรไปกาฬสินธุ์ต่อ
ใช่ครับ
ตอนตอนเช้า
ครับ
เออตอนตอนกับวันนั้นที่อยู่ตลาดเจริญศรีเนาะ
ครับ
<laughs> ไปเจอกันอยู่
ครับ
อย่าลืมว่าผมฟังไงผมมาวันนั้นน่ะผมมาเอ้าอยู่นาคาผมไล่มานาคาเขาเด็กคนนาคามาจากไอ้พวกเจ็บปวดไง
ครับ
เอ้านามคุณนี้เอาเอาญาติกับผมพูดภาษาอุดรเนาะ
ครับ
อ้าว อ๋อ
ที่
เนี่ยสอสมทะเบียนเนี่ยได้บัตรได้ถือเลขเมื่อเนื้อเสียเงินใหม่ลูกสาวหลายจะขาหกร้อยเด้
ปะทะ
อ๋อ
อหก
โอ
ถ่าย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 นี่นี่ไงนี่ไง้นี่ไงโอ้ถ่ายเลยถ่ายเลย
สองอ่ะ มันมา พอเอกซองมาให้ก็เลยถือพอดีซองมาวันที่สิบห้านะวันที่สิบหกซื้อเนาะ
คนลุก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 
เนี่ย
ได้หมื่นหนึ่งจะได้เลขล่าง
จะเอาเงินมาให้เอาเงินเอาเอาเอาคือ
เอาเงินใหม่มาตีให้ลูกสาวหลาจะเด้อ
เลขเลขบนเลขบนเลขบนครับบนบนเลขบน
ฮะ
เลขบนกับหกสองเลขบน
หกหกสองเอาเก้าหกสองเนาะเออเลขบนเนาะ
เออกับเลขเลขบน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 
เลขล่างมันออกไอ้
เลขล่างศูนย์ศูนย์ครับ
ศูนย์ศูนย์เนาะ
อืม
เนี่ยปีกายก็ถือเด้อเนี่ยเนี่ยปีกาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันย้อนแสงเออเอาเอามุมนี้
ปีกายปีกายก็ถือมันออกหกสามศูนย์เนาะปีกายก็ถือใบนี่ปีนี้นี่หกสองว่า เสียงมันก็น่าว่าได้ใบจากองค์อิงย้ำใดถือย้ำนั่น
ได้ ได้บัตร
เออหกสองเออเอารถเจ้านะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าถ่าย
เอฟ ซี เอฟ ซี ลูกสาวละ
เอฟซีนี่พี่น้องครับ พ่อเพิ่น
ได้หนึ่งหมื่นบาท
ได้ได้หมื่น
จะให้
แต่ว่าให้ทิปมาเนี่ยห้าร้อย
หนึ่งครับ
ยืมห้าร้อยบาท
อืมแล้วสิมีมาไล่ให้อีหล่า เอา นี่ครับ
จะมาให้ตีลูกสาวลาจักหาร้อยลูกเอ้ย
โอ้ยร่วมทำบุญก็ได้บุญนำ
อ่าร่วมทำบุญขอบคุณหลายๆที่ให้โชคขอเอกส่งบัตรมาให้นะครับส่งบัตรของงานมาให้ซะเลยมีโชคไม่ลาภหกสองเก้าหกสอง
เอาท่านี่
เมื่อนี้ก็พบกับ
อืม
สอหนุ่มทะเบียนรูปหล่อ
ครับงวดนี้เห็นบ่ครับไอ้ได้ตัวนี้
แม่นแม่นงวดนี้แหละวันสิวันที่สิบหกกันนะ
โอ้โชคดีหลาย
ได้หมื่นหนึ่งมาโชคดีอยู่
ครับพ่ออายุไสกันนี่
อยู่กุดจับนี่ละ
กุดจับ
อ่าห่างจากนี่สิบกว่ากิโลนี่ละ
ถ่าลูกสาวเป็นบ่เนี่ย
แม่นแม่นนั่นสิมาให้ตีลูกสาวลาเนี่ยเตรียมเงินมาให้แล้วเนี่ยมาให้ตีลูกสาวลาซะเลย
น่ะ โอ้ยนี่ผู้ใดไปไสผู้ใดก็ฮักก็หอมนะครับ
อ่าฮะ
อ่า
ว่าติดตามมาตั้งแต่มือแรกคนละ
น่ะ
อ่าตั้งแต่พศหกสิบห้าคนแล้ว
ครับ
เบิ้งซุมื้อสอนทะเบียนเบิ้งเจ้าก็เบิ้ง
โอ้ขอบคุณหลายครับขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจกัน
ไล่ อ่าพวก อ่าพวก
ครับ
เอฟ ซี พวกอ่าที่เป็นยูทูบเบอร์ของช่องสาวน้อยนะเบิ้ง
ครับครับครับ
ผมจะคนสคนนะพวกไอ้
ครับ
<laughs> ยูทูบเบอร์กับ
ครับ ครับครับผมขอบคุณหลายครับ
แอดมินก็ เจ
ครับ
วัน เจ ทูกับเบิ้งทุกคนละติดตามประจำ
ครับ ครับครับครับ พ่อเพิ่นอยู่กุจับ
อ่าอยู่กุจับอุดรนี่ละอยู่กุจับอุดร
กุจับ พ่อพ่อหยังบ่นี่
พ่อโพชัย
พ่อโพชัยเนาะ
พ่อโพชัย เอฟซีตัวจริง
เพิ่นสิ เอฟ ซี ตัวยง
เอฟซี
อันนี้สั่งบัตรน้ำพ่อเอกได้ได้
อ่าได้บัตรได้มาจากพ่อเอกส่งมาให้
อ่ามีมี อ่า
ก็ได้มีโชคมีลาภก็เลย
ครับ
อ่าได้ซอกน้ำลายเทียเยอะเอาเองน่ะ
อืม
อ่าได้สี่หาเทียดอกอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเออถือนี่จังสิเห็น
ตอน
เบอร์
อ่าตอนเลข ตอน องค์เอกซื้อรถได้ไหมก็ถืออยู่หนึ่งสี่สี่หนึ่งน้องออก
ครับ
หกสามหนึ่งสี่รถเราน่ะ
อ๋อนะครับ
มีซอกย้อนน้ำสลาอยู่เรื่อยเยอะอ่าขอบคุณหลายๆลูกสลา ก็ให้มีโชคมีลาภทำบุญบุญกฐินวันที่หนึ่งนี่
อ่าแน่น
ให้มีโชคมีลาภ
กาอาเพิ่นสิทำบุญนำกันนะครับ
บุญสลาพ่อ
เอ่อร่วมร่วมบุญกฐิน
อ่าว่าดีหรอก
นะครับ เฮ็ดบุญก็ได้บุญเนาะพ่อเนาะพ่อโพชัยอยู่กุดจับนะครับเพิ่นมาถ่า
อ่าได้ อ่าเกษียณแล้วเกษียณได้สามปีแล้ว
ลูกสาว เกษียณอ๋อ ท่านเป็น
เป็นผอโรงเรียน
เนี่ยครับท่านผอ.เอาเปิดใจ
อ่า นี่แต่ผอโรงเรียนนี่แหละ ติดตามประจำ
เปิดใจอีกอีกท่านหนึ่งนะครับ
อ่าเป็น
ท่านอดีตผู้อำนวยการ
ติดตามซ้ำซ้ำเก้าประจันบานเพื่อนแล้วเนาะ
อ่าเดี๋ยวนี้เจ็ดประจันบานเพิ่นก็เป็นเก้าเลยนี่นึกหันพ่อนี่มานำกันบ่เนี่ย
เห็นไหม อ่ามึงเลยแล้วแล้วก็เป็น เอฟ ซี ของหญิงกันแล้วมาแลนเรามาแลนไอ้ อุดรเขาจัด
โอ
แลนเราเล่นมานั้นค้นมังเลยแล้วน่ะ
อ๋อคนเมืองเลย
มาพ่อกันอยู่นี่ละเป็น เอฟ ซี เรา
เออ
เรากับ เอฟ ซี ของหญิงกันละ
ครับ
เกษียณด้วยกันหมู่เดียวกัน
หมู่เดียวกัน
อ่าเกษียณพร้อมกัน
ท่านผอ.เกษียณได้จักปีแล้ว
สามปีนี่แหละ ศูนย์สี่
ศูนย์สี่สามปีนี่โอ้บัดนี้ ติดตามอีหลามาตั้งตอนใด
ตั้งแต่เมื่อแรกเลยแล้วตั้งแต่แกขึ้นห่างบ้านของครูน่ะ
อืม
ที่ที่ว่าพ่อโจไปออดิชั่น
ครับ
ตั้งแต่เมื่อนั้นเลย
เอ
ยาวตลอดเลยบัด
อ บัดนี้ก็จากนั้นมากับ
ยาวตลอดมือเสมอไหมฟังเสมอตลอดทั้ง
ยาว ติด
กลางวันกลางคืน
ติดค่ายว่าปันกันกับผมแล้วที
<laughs> โอ้ยหนีว่าอะไรล่ะหนีจากองอิงนะ
ผมก็นี่แล้วนั่งเฮ็ดงานอยู่ตอนนั้น
เออ
เบิ่งเฮ็ดงานอยู่
เออเด้งมาแล้วเนาะ
ก็เด้งกันมาก็เบิ่งเอาอยู่ว่าซั่นแหล้วเนาะ
เบิ้ง เออมันก็
ติดอ้อนต้อนแล้วเฮาค่ายอ้อ
ติดตอนตอนแล้ว ทั้งมีโชคไม่ลาภเนี่ย
ของ
ตอนตอนแก้ไขเลขครั้งแรกสองหาเนาะ
ครับ
ก็ได้น้ำมือหนึ่งได้งวดไหนก็ได้
อ่าท่านท่าน
ที่ว่าไปแม่ฮันนี่
ท่านผอเบิ่งมาแต่สองหาแม่นบ่
อ่า อ่าได้ถือเลขประจำอยู่กับแกอยู่
นี่อันนี้ก็มา
เออ
ได้หางบัตรอีก
หางบัตรอีก
ของพ่อเอก
เออเขาเองหกสองหกสองหกสอง
ได้รูปลูกสาว หกสองตัวเบอร์อยู่รูปนี่ก็หนึ่งศูนย์สามหกอ้าว
เออ เอออันนี้ปีที่แล้ว
ของปีที่แล้ว
อ่าปีที่แล้วก็ถือเขาอยู่ปีที่แล้วมันออกหกสามศูนย์ อยู่นี่ก็ ศูนย์หกสามเนาะ แต่น้ำสุปีละน้ำโชคเองไงไอ้โชคอยู่เรื่อยอยู่
ครับ อืม
ก็ดีใจเมื่อนี้ก็ได้มาพ่อลูกสาวหลานเนาะ
ครับ
มามามาหาอยู่เรื่อยแล้วว่าถ้าเพิ่นมาอุดรยังไงก็ให้ทิปอยู่เรื่อยอยู่
ครับครับครับเพราะว่างานเพิ่นมาดูเนาะท่านผอเนาะ
ให้ทิปอยู่เรื่อย อ่ามาอุดรดูอยู่
อืมท่านผอโพชัยครับ
อ่าคนชัยกุดจับนี่แหละกุดจับอุดร
เพิ่นอยู่กุดจับ
เอฟ ซีตัวจริง
เอฟซีเอฟ ซี ตัวยงอีหล่าไล่มาเว้าเรื่องเนี่ยเป็นเคียของน้อง
หูจักเวิร์ดหูจักเวิร์ด
เคียของน้องเนาะ
ไปแสดงอยู่ใส่หูจักเวิร์ดแล้วเพราะว่าติดตามซุมือเนาะ
ครับ อ่า
อ่า
เพราะว่า เฮาน่ะเห็นกันน่ะหัวใจดวงเดียวกันเว้ากันนี่แบบ
อ่า แม่น แม่น
เว้าบ่มีแล้วได้ท่านผอเนาะ
แม่นก็แล้ว
ว่านี่แม่นผู้ใดถามยัง
เออ
บ่อยากอายแล้วเฮาเอ้ย
บ่แล้วเนาะเอาเขามักเขามักของเขาไหมเนาะ
ความสุขเนาะ เดี๋ยวนี้ผมยังย่างขึ้นเฮ็ดงานอยู่ที่ทำงานผมอยู่สำนักทะเบียน
เออ
หัวหน้าไปซ้ายคือบ่ค่อยเห็นว่าซั่นไปนำหมอลำคักแท้เพิ่นว่าห่วย
ว่าเจ้าเจ้าก็ไปดีว่าเนาะไปครับ
เออเออนั่นแหละ สอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official นะครับ ในคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ